สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่จากวันนี้นะคะออเดอร์ อาหารเที่ยงนะคะคุณแม่ กรท่านเมตตาตั้งนานแล้วค่ะแม่จ๋าเพิ่งจัดให้คุณแม่เป็นเนื้อย่างเด้อค่ะแม่เพิ่งจัดมาแล้วนะคะแม่จ๋า อุปกรณ์ครบทุกอย่างอนุโมสาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่จ๋าตั้งแต่ปีใหม่เพิ่งว่างค่ะแม่ กำลังว่างค่ะแม่จ๋า วันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะคะแม่เป็นมื้อเที่ยงค่ะแม่จ๋า ขอบคุณพ่อ กับคุณแม่มีแต่ความสุขนะคุณแม่กรคุณพ่อกอล์ฟ มีแต่ความสุขความเจริญสำหรับอาหารอร่อย กับครอบครัวของ แม่เพชร พ่อควานแม่ควานค่ะแม่จ๋า นี่ค่ะเป็นสองชุดนะคะแม่ งานอร่อยมากเลยใน อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะแม่จ๋าสาธุสาธุกราบขอบพระคุณมากค่ะ